รู้ตัวแล้ว แฉ ทหารเขมรยศพันเอก คนสั่งการวางทุ่นบอมตาควายโผล่หยามแม่ทัพภาคสองหลังการเจรจา จากกรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ที่กองบัญชาการกองทัพบก บกทบ พลตรีวินไทยสุวารี โฆษกกองทัพบก กล่าวถึงกรณีเกิดเหตุพลทหารอดิศรป้อมกลาง สังกัดกองพันทหารราบที่หนึ่ง กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม ร ยี่สิบสามพันหนึ่ง ได้เหยียบทุ่นระเบิดสังหารบุคคลที่ฝ่ายกัมพูชาลอบวางไว้ขณะปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่บริเวณปราสาทตาควาย ตำบลบักได อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งอยู่ในเขตแดนของไทยจนได้รับบาดเจ็บขาขวาท่อนล่างขาด นับเป็นเหตุการณ์รวมครั้งที่หก และเป็นเหตุการณ์ครั้งที่สามที่เกิดขึ้นหลังจากฝ่ายไทยและกัมพูชาได้มีข้อตกลงหยุดยิงร่วมกัน จึงชัดเจนว่าฝ่ายกัมพูชายังคงละเมิดข้อตกลงหยุดยิงอยู่ตลอดรวมถึงการไม่ปฏิบัติตามพันธกรณีในอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งห้ามใช้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลทุกชนิด จึงนับเป็นการลอบโจมตีเป้าหมายกำลังพลฝ่ายไทยที่เป็นไปอย่างจงใจและมีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ เหตุการณ์ในลักษณะเช่นนี้ได้เกิดขึ้นหลายครั้งในพื้นที่ชายแดน สะท้อนถึงเจตนาร้ายและพฤติกรรมต่อเนื่องของฝ่ายกัมพูชาในการคุกคามฝ่ายไทย และละเมิดบูรณาภาพแห่งดินแดนไทย สวนทางกับข้อตกลงหยุดยิงระหว่างประเทศในประชุม จี บี ซี ที่ผ่านมา จึงเป็นเครื่องยืนยันได้ว่าการใช้อาวุธโดยฝั่งกัมพูชายังคงมีความพยายามอยู่ตลอดในช่วงหลังจากมีข้อตกลงหยุดยิง จึงเชื่อได้ว่าเรื่องทุ่นระเบิดนี้น่าจะมีการวางแผนใช้กันมาอย่างเป็นระบบตลอดพื้นที่แนวชายแดน เพื่อเจตนานำมาใช้คุกคามทำร้ายฝ่ายไทย โดยเฉพาะจุดเกิดเหตุอยู่ในเขตพื้นที่ภายในเส้นปฏิบัติการฝั่งไทย ยอมรับว่าพฤติกรรมและการกระทำลักษณะเช่นนี้เป็นอุปสรรคอย่างยิ่งต่อการดำเนินการคลี่คลายสถานการณ์ความตึงเครียดที่ทั้งสองฝ่ายกำลังดำเนินการอยู่ผ่านกลไกทวิภาคีของทั้งสองประเทศในช่วงนี้ ขณะที่พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคสองแถลงผลการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค อาร์ บี ซี กัมพูชาไทยกองทัพภาคที่สองและภูมิภาคทหารที่สี่สมัยวิสามัญโดยมีพลเอกโปแฮงรองผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่สี่เป็นประธานร่วมที่จุดผ่านแดนถาวรช่องสงำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษโดยสรุปผลการประชุม สิบเอ็ด ข้อ พลโทบุญสินกล่าวว่าในการประชุมโดยหลักเจตนาหวังให้สถานการณ์ดีขึ้นไม่ต้องการให้กัมพูชานำทุ่นระเบิดมาใช้เพราะขัดต่ออนุสัญญาออตตาวาเพราะทั้งสองชาติเป็นสมาชิกของอนุสัญญาดังกล่าวรวมถึงการปฏิบัติต่อฐานที่มั่นก็เห็นพ้องด้วยกันเพื่อให้เกิดความมั่นคงในแนวชายแดน เขารับข้อเสนอเรื่องเก็บกู้ระเบิดแต่ไม่อาจตกลงใจได้ในชั้น อาร์ บี ซี แต่ขอนำเสนอไปที่ อาร์ บี ซี เพราะกระทรวงกลาโหมทั้งสองประเทศเป็นประธานอยู่การยังไม่ตกลงในครั้งนี้นั้นเพราะไม่อยู่ในอำนาจของเขาขณะนี้กรณีทุ่นระเบิดก็จะประท้วงไปตามขั้นตอนและพิสูจน์ว่าเป็นระเบิดเก่าหรือระเบิดใหม่โดยกระทรวงการต่างประเทศจะนำหลักฐานเพื่อส่งประท้วงไปยัง ยู เอ็น ต่อไป พลโทบุญสินยังกล่าวว่ากัมพูชายังคงไม่ยอมรับและยืนยันว่าได้ทำตามอนุสัญญาออตตาวาโดยเคร่งครัดซึ่งก็เข้าใจได้ขณะที่การตอบโต้การละเมิด เอ็ม โอ ยู ต่างๆท่าทีของเขาจะปฏิบัติตามหรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับการปฏิบัติในห้วงจากนี้และความจริงใจที่มีต่อกันและขึ้นอยู่กับผู้นำของเขาด้วยว่าทิศทางจะเป็นอย่างไรซึ่งเราก็พร้อมที่จะปฏิบัติทุกรูปแบบเช่นกันทั้งนี้หากพบว่ากัมพูชาเข้ามาวางในพื้นที่ของไทยก็ถือเป็นการรุกล้ำอธิปไตยก็พร้อมที่จะปฏิบัติตามขั้นตอนต่อไป ล่าสุดทางด้าน Facebook ของอาจารย์สัญญาลักษณ์ดอนศรีครูเพลงอีสานชื่อดังได้โพสต์ข้อความระบุว่า แฮชแท็ก นายทหารเขมรโพสต์ทันควัน แฮชแท็ก พันเอกคนนี้อยู่แนวรบด้านปราสาทตาควายใช้เฟซปลอมแอบติดตามความเคลื่อนไหวมานานแล้วมันหัวเราะสะอาใจแม่ทัพภาคสองตั้งแต่เจรจาจบประชุมจบเหมือนจันพอ เอ ไอ น่าจะแปลผิด แฮชแท็ก น่าจะจบแล้วก็จบเลยไม่ได้มีสาระความหมายอะไรไอตัวนี้แหละน่าจะเป็นคนสั่งการวางระเบิดจะมีการเจรจาอีกรอบฝากให้ฝ่ายไทยใช้ความพยายามให้มากกว่านี้ แฮชแท็ก ปูผ้าขาวพานดอกไม้ธูปเทียนกราบยาวางระเบิดทหารผมอีกเลยครับ แฮชแท็ก อีแรงนิวส์ ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิดและจะนำรายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อไปขอบคุณที่ฟังกันจนจบขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัยถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรงแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ